อืมโดนแล้วครับเพื่อนๆโดนแล้วครับ อะไรเอ่ย อะไรเอ่ยครับ โอ้ยยี่สกครับ ยี่สก แตกแล้วครับเพื่อนๆนี่ครับยี่สกครับ หมายธรรมชาติต้องการแบบนี้แหละครับโมเมนต์นี้แหละ ยี่สกนะครับงานชิงหลิวโอ้โหใสสวยนะ โอ้ยโดดครับโดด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  โมเมนต์นี้เลยครับที่ต้องการครับ อืม มาแล้วครับยี่สกหมายธรรมชาติครับ ไม่ยอมนะยังไม่ยอมนะครับยังไม่ยอมนะ โอ้ เพื่อนๆหน้าดินก็กินนะครับ ยังไม่ยอมนะ โอ้ เพื่อนๆหน้าดินก็กินนะครับเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น โอ้ย โอ้โหเพื่อนๆ กินทีละสองนะ ตัวนี้เอาไว้ก่อนนะ ตัวนี้เอาไว้ก่อน โอ้ย กินทีละสองนะเพื่อนๆนะหน้าดินก็กินนะตอนนี้ ตอนนี้เป็นเรื่องนะ โอ้ย วุ่นวายครับตอนนี้ โอ้หน้าดินก็กินนะครับชิงหลิวก็กินนะยี่สกนะ โอ้ยหมายนี้โคตรมันครับทั้งหน้าดินครับโอ้ยี่สกครับ นะ ชิงหลิวกินปุ๊บหน้าดินกินปั๊บเลย โคตรมันครับหมายนี้อุ้ยยี่สกเราจะโดด อย่าอย่าอย่า ไปวนนู่น วนนู่นกัน หน้าดินก็กิน โอ้ โหวันนี้โคตรมันครับโคตรมันครับ กินทีละสองเลยนะ ขอก็เล็กนะ ดูเพื่อน เออปลาทูครับเขาเรียกปลาทูครับปลาทู อุ้ยจะดิ้นจะดิ้น โอ้ กินทีละสองตัว โอ้ หมายเด็ดครับเพื่อนๆกินทีละสองตัวนะ โอ้ยเย็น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  จ้า โอ้โห มาดิ นี่ขอถ่ายรูปหน่อย นี่ครับเพื่อนๆ กินทีละสองตัวครับ <laughs>